หนูถ่ายรูปไว้ก็ได้ถ่ายรูปแผลแผลหนูเผื่อหนูไป แจ้งความ หนูยกเล็กน้อยหน่อย ล้างถลอกเดี๋ยวล้างเศษฝุ่นตรงถลอกนี่ให้ ให้สะอาดโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมายืนตรงซิงค์น้ำดีกว่าจะได้ล้างสะดวก เพราะไม่ได้หน้ามืดเป็นลมนะ อ่ะหนูยืนตรงนี้เลย
อ้าวไม่เลยครับ